สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องเหรียญรอเก้า คลิปนี้ ทางช่องก็มีเหรียญที่ แบ่งปันนะครับ มาพูดมาคุยให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ได้รับชมกัน ทางช่องของเรานะครับไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแบ่งปัน ไม่ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการซื้อขาย นะครับ แบ่งปันจริงๆแล้วก็มี อ่า เอฟ ซี อ่าขอแบ่งปันไปจริงๆนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ มาจาก หลายภาคส่วน นะครับ มาจาก กรุงเทพบ้างปริมณฑล ภาคใต้ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก นะครับก็มี สั่งจองเข้ามาเป็นประจำ อย่างเช่น คลิปนี้นะครับก็ จะพาท่านผู้ชมพา เอฟ ซี มาดูเหรียญ ที่ เอฟ ซี ขอแบ่งปันไป จำนวนห้าเหรียญนี้ นะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ก็อยู่ที่ภาคอีสาน จังหวัดอุดรราชธานี นะครับ ขอแบ่งปันเหรียญพระเศียรเอียง ท่านท่านนี้นะครับก็ได้โอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็ตกลงกับท่านนี้ไว้ว่า วันนี้ เราหลังจากที่ ทำคลิป วิดีโอนี้เสร็จนะครับเราก็จะ นำเหรียญห้าเหรียญนี้ ส่งไปให้ เอฟ ซี ที่ ขอแบ่งปันนะครับ ดังนั้นคลิปนี้เราก็จะมาให้ ท่านผู้ชมดู นะครับว่าเหรียญนี้ที่ เอฟ ซี ขอแบ่งปันไปสำคัญอย่างไรนะครับ ก็จะให้ดูนะครับในส่วนของ เหรียญรอเก้าก่อน นะครับ เหรียญรอเก้าก็จะมีทั้ง รุ่น รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก นะครับ รุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ นะครับ ในส่วนของความเอียงนะครับก็มาดู นะครับเหรียญเอียงนะครับจะให้ดูสองแบบ แบบแรกนะครับจะให้ดูจับด้านหลังรูปวัดตรงขึ้นแบบนี้ นะครับ แล้วก็หมุน เอียงประมาณนี้นะครับ นี่คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองก็จะให้ดูแบบนี้ จับด้านพระบรมรูปตรงขึ้นแล้วก็หมุน นะครับวัดเอียงประมาณนี้นะครับนี่คือเหรียญแรกเหรียญรุ่นเก่า นะครับ ต่อมานะครับก็มาดูเหรียญที่สองนะครับเหรียญรุ่นใหม่ ของรัชกาลที่เก้านะครับ เท่ากันนะครับ แบบเดียวกันขนาดเดียวกันนะครับ ก็มาดูแบบที่สอง นะครับ ก็เอียงประมาณนี้ เหรียญที่สามนะครับก็เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก เหมือนกันนะครับ ท่านนี้สั่งจองมา ขอแบ่งปัน จำนวนสามเหรียญ สำหรับเหรียญโลเก้านะครับ เหรียญโลเก้ารุ่นเก่าก็เอียงสองแบบนะครับแบบแรกเอียง วัดจะเอียงมาทางนี้นะครับแบบที่สองก็วัดจะเอียงออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็ มาเป็นเหรียญ ของรัชกาลที่สิบบ้าง ขอแบ่งปันไป สองเหรียญนะครับในส่วนของรัชกาลที่สิบ นะครับก็มาดูกัน ดูสองแบบเหมือนกันแบบแรกก็ให้ดูด้านหน้า นะครับก็เอียงประมาณนี้นะครับ ก็มาดูด้านหลัง ก็เอียงประมาณนี้ นะครับนี่คือเหรียญรัชกาลที่สิบ นะครับส่วนปีพศไม่ต้องสำคัญนะครับเพราะว่าเหรียญพระเศียรเอียงจะเกิด ได้ ทุกปีทุกพศทุกรุ่น ทุกแบบนะครับ ที่ ไม่สามารถจะเจอได้ทุกคนก็เนื่องจากว่า มันเป็นการ หายากนะครับเป็นการหายาก ส่วนทางช่องของเราพบเจอเป็นประจำนั้นก็คือ ทางเจ้าทางช่องของเราแลกเหรียญแต่ละวันเป็นจำนวนมากมาคัด นะครับก็เลยต้อง พบเจอเยอะหน่อยก็ใช้เวลาก็หลายปีเหมือนกันนะครับ เอียงประมาณนี้นะครับห้าเหรียญนี้ ท่านผู้ชมก็อยากจะรู้ว่า แบบนี้ แบ่งปันเหรียญละเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะครับแบ่งปันเหรียญละสามสิบบาท นะครับก็มี เอฟ ซี จากจังหวัดอุดรนะครับ ขอแบ่งปันไปจำนวนห้าเหรียญนี้ เราก็มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้ดูก่อนที่จะไปส่ง ให้ เอฟ ซี ทางจังหวัดอุดรนะครับ เหรียญละสามสิบบาทนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับยังมีอีกอยู่ประมาณ ยี่สิบเหรียญประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจอยากจะเก็บสะสมเหรียญเอียงประมาณนี้ เหรียญละสามสิบบาทก็ ทักทายเข้ามานะครับ เราจะติดต่อการซื้อขายกันทางไลน์เท่านั้นนะครับ เบอร์ไลน์นะครับก็ เราก็ทิ้งไว้ในคลิป นะครับ ก็คือเบอร์ไลน์ขายเหรียญไลน์ขายเหรียญนะครับ นั่นแหละ ก็ หรือท่านผู้ชม ออยากจะ เข้าไลน์ตอนนี้เลยก็ เราก็จะบอกก็ได้นะครับศูนย์หกสาม เจ็ดหนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสามเอ้ยขออภัยครับศูนย์หกสามเจ็ดหนึ่งสองห้าสองหกหก นะครับเพื่อนๆแล้วก็ สอบถามเข้ามานะครับ อยากได้เหรียญแบบไหน เหรียญ ราคาเท่าไหร่ถ้าแบบพระเศียรเอียงนี่ก็ตามในคลิปนี้ก็เหรียญละสามสิบบาท ยังมีอีกนะครับยังมีหลายเหรียญนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาก็แล้วกันยังมีหลายรูปแบบ นะครับหลายรูปแบบหลายราคาพูดคุยกันตกลงกันได้ก็ มีการซื้อขายกันตกลงกันไม่ได้ก็ไม่มีการซื้อขายก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ซีเรียสนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ